I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ยังอยู่ในแผนลิเวอร์พูลเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับโรเบโต เฟอร์มิโนลิเวอร์พูลเอโคนะครับรายงานมาว่าทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจากพรีเมียร์อังกฤษเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่เพื่อขยายสัญญาให้กับโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าชาวบราซิล รายงานระบุนะครับว่า เฟอร์มิโนกำลังจะหมดสัญญาในทีมแอนฟิลด์ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทางลิเวอร์พูลต้องการที่จะรั้งตัวเฟอร์มิโนเอาไว้กับทีมต่อไปและเตรียมที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้หัวหอกรายนี้ โดยสำหรับเฟอร์มิโนนะครับย้ายจากฮอฟเฟนไฮม์มาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนที่จะกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในแนวรุกของทีมลิเวอร์พูลโดยฤดูกาลนี้เฟอร์มิโนทำไป ห้า ประตูจากการลงสนาม สิบแปด นัดในลีกนะครับพร้อมกันนี้นะครับถ้าหากเฟอร์มิโนได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงก็จะทำให้เขานะครับก็แขวนสตั๊ดไปกับลิเวอร์พูลเลยนะฮะเพราะตอนนี้เฟอร์มิโนก็อายุ สามสิบ กว่าแล้วถ้าหากต่อสัญญากันก็จะมีระยะสัญญาในเวลานั้นประมาณ สาม ปีนะครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับโรเบโต เฟอร์มิโนก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปซื้อมาในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งโรเบโต เฟอร์มิโนไม่เคยสร้างปัญหากับลิเวอร์พูลเลยนะครับ โดยครั้งหนึ่งนะครับบรรดานโรเจอร์เป็นคนซื้อเฟอร์มิโนเข้ามานะครับแต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนปลูกปั้นนั่นเองนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับเตรียมเฮ พร้อมรบสมาคมลูกหนังประกาศเวลาแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพแล้ว วันและเวลานัดชิงสมาคมลูกหนังเมืองผู้ดีประกาศเวลาแข่งระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเชลซีในรอบชิงโทรฟี่ เอฟ เอ คัพเรียบร้อยแล้วโดยจะมีขึ้นในช่วงเวลา สิบหกจุดสี่ห้า นาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้แม้ว่าในวันนั้นจะไม่มีเกมลีกเนื่องจากย้ายไปเตะกันวันอาทิตย์กันหมดนะครับ สมาคมลูกหนังอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ นะครับประกาศวันและเวลาในเกมที่หงส์แดง จะพบกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในแมตช์รอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วโดยเกมนัดชิงโทรฟี่ฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกจะมีขึ้นที่สนามเวมบลีย์ตามเวลา สิบหกจุดสี่ห้า นาฬิกา โดยจะตรงกับเวลาประเทศไทยครับประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ห้า นาฬิกาในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม แม้ว่าในวันนั้นจะไม่มีเกมพรีเมียร์ลีกลงแข่งขันก็ตาม โดยทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปสามารถฝ่าด่านหินด้วยการปราบเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบรองชนะเลิศขณะที่เชลซีเองก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการดับซ่าดิอีเกิลคริสตัลพาเลซทั้งนี้ลิเวอร์พูลกับเชลซีมีโอกาสปะทะฝีเกือกัน สี่ แมตช์ในฤดูกาลนี้ โดยสำหรับเกมลีกนะครับพวกเขากินกันไม่ลงจบลงด้วยผลเสมอ สองสอง ทั้งสองแมตช์ขณะที่เกมนัดชิงคาราบาวคัพก็เสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก่อนจะเป็นเดอะเรดดวลชนะจุดโทษและคว้าแชมป์ไปครอบครองนะครับ ดิโก้โจต้ายกให้เจ้าหนูเคทกอร์ดอนจะเป็นผู้พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในอนาคตอันใกล้ ดิโก้โจต้านะครับสตาร์กองหน้าชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายกย่องเจ้าหนูเคทกอร์ดอนว่ามีความสามารถเหลือล้นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวหลักของลิเวอร์พูลได้ในอนาคตอันใกล้แม้ว่าฤดูกาลนี้กอร์ดอนเพิ่งจะมีโอกาสประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเพียงแค่สามเกมเท่านั้นแต่เจ้าตัวสามารถยิงได้หนึ่งประตูในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะชูเบอรี่ทาวน์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งในถ้วยเอฟเอคัพฉะนั้นก็ถือว่าไม่เลวสำหรับการเล่นให้กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในซีซั่นแรก ดิโก้โจต้านะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางรายการ PlayStation หลังถูกตั้งคำถามว่าคุณคิดว่าจะมีนักเตะดาวรุ่งลิเวอร์พูลคนไหนที่จะก้าวขึ้นมารับช่วงต่อจากพวกคุณและพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในอนาคตหรือในอีกไม่กี่ฤดูกาลข้างหน้า ซึ่งตัวของดิโก้โจต้าก็ตอบกลับไปแบบไม่ต้องคิดนะครับว่านักเตะคนนั้นก็คือเคทกอร์ดอนกองหน้าในวัยสิบเจ็ดปีที่ผมมองว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งของลิเวอร์พูลณเวลานี้ผมซ้อมกับเขาอยู่ตลอดเวลาและเห็นได้ชัดเจนว่าอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลนั้นดูดีมากๆตอนนี้เคทกอร์ดอนก็ยังคงตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของตัวผมหลุยส์ ดิอาซ โมเมดซาลาห์ เซโดมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนที่เป็นกองหน้าตัวหลักของทีมชุดใหญ่แต่เมื่อใดก็ตามที่กองหน้าชุดปัจจุบันไม่ได้อยู่กับทีมแล้วเคทกอร์ดอนนี่แหละจะก้าวขึ้นมารับช่วงต่อและจะเป็นกองหน้าที่มีชื่อเสียงในยุคถัดไปอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นฤดูกาลแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของเคทกอร์ดอนและตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปกำลังพยายามเคี่ยวเข็นกองหน้ารายนี้อย่างหนักเพื่อให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นยอดกองหน้าของทีมในยุคถัดไปและผมเชื่อว่าเคทกอร์ดอนจะสามารถพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายไม่ใช่เพียงแค่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่อาจจะรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกในอนาคตอีกด้วยกอร์ดอนมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นและทุกคนก็จะได้เห็นความสามารถของเขาแบบเต็มตา เมื่อเขาพร้อมครับ เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตลิเวอร์พูลก่อนดวลกับเอเวอร์ตันและมีโอกาสพูดถึงเอริกเทนฮาก เทนฮากจะพาผีคัมแบ็กรอเช็คฟิตแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราโดยเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยความพร้อมลิเวอร์พูลก่อนดวลเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์นี้พร้อมพูดถึงเรื่องที่แมนเชสเตอร์แต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นกุนซือคนใหม่อีกด้วยเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหวังว่าโรเบโตเฟอร์มิโนกองหน้าชาวบราซิเลียนจะหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันที่สนามแอนฟิลด์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนตามเวลาประเทศไทยก็คือ สี่ทุ่มครึ่ง เฟอร์มิโนมีอาการบาดเจ็บที่เท้ารบกวนเล็กน้อยทำให้ไม่ได้ลงเล่นในนัดเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ ในวันอังคารที่ผ่านมาและจะกลับมาลงซ้อมได้เต็มที่ในวันศุกร์ส่วนนักเตะคนอื่นไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมจากเกมแดงเดือดเลย เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยในงานในถัง เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้เปิดเผยในงานแถลงข่าวหลังถูกถามถึงสภาพความพร้อมของนักเตะไว้ว่าไม่มีปัญหาอื่นๆส่วนบ๊อบบี้เฟอร์มิโนเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆมีแค่อาการปวดวันนี้เป็นวันแรกที่เขากลับมาซ้อมในสนาม มันยังเหลือเวลาอีกสองวันดังนั้นบางทีจึงอาจจะมีโอกาส ถ้าบ๊อบบี้ยกนิ้วโอเคแล้วแล้วก็เขาจะได้มีส่วนร่วมแน่นอนหากไม่ใช่เราก็ต้องรออีก สองถึงสาม วันจากนั้นผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นายใหญ่หงแดงกล่าวพร้อมกันนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปยังตอบนักข่าวถึงเรื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่งตั้งเอริกเทนฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นกันหน้าโดยเชื่อว่ามีโอกาสปลุกให้กับปีศาจแดงกลับมาผลงานได้ดีอีกครั้ง อาจจะใช่ผมจะว่าอย่างไรได้ล่ะตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าต้องการทำอะไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าและสามารถเริ่มวางแผนสำหรับสิ่งที่พวกเขาต้องการทำในอนาคตได้แค่นั้นแหละกุนซือชาวเยอรมันกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ